สวัสดีเพื่อนๆครับ เจออีกแล้วหนึ่งคันสวยๆ ใครหาอยู่ 4 ประตูตัวเตี้ยปี 20 หน้าหมูป่านะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่150,000ราคา 429,000 บาท 429,000 บาท รถสวยมากนะครับและรถเดิมมากๆ เดี๋ยวผมพาดูว่ารถมันน่าใช้ขนาดไหนคุ้มค่าแน่นอนเพื่อนทะเบียนนี้นะครับ ทะเบียนนี้มีคันเดียวเลยในลาน นี่คัดมานะ อ่ะดู น็อตไม่เคยมีประแจขยับมันเลย ทุกอย่างเดิมหมด ทุกอย่างเดิมหมด นี่คานเดิมๆสีเดิมๆนะครับเพจสวยๆนี่ อ่ะ มาดูเครื่องยนต์โคตรแน่นฟิตเปี้ย ยังกับป้ายแดงเพื่อนๆนี่คือหน้าหมูป่าปี 20 นะ ปี 20 เป็นตัว Entry Z Edition อย่างสวย นะไปดูข้างใน ไปดูภายในแล้วก็ ดูยางนิดนึง ยางปี 23 ครับเพื่อนนี่ยางปีเดียวยางปี 23 ขนาด 205 70 R15 ล้อกระทะเหล็กนะครับล้อกระทะเหล็กสี พ่นสีเทาสีบรอนซ์เงินมาเรียบร้อย ก็คือสเปคห้างนั่นแหละ นี่ภายในเป็นไฟฟ้านะครับเบาะกระจกไฟฟ้า เบาะสีสวยยังไม่มีช้ำนะครับ นี่ ดู เดินหน้า 6 speed นะครับ จอ touch screen ขนาด 10 น่าจะ 10 นิ้วนะ นี่อ่ะ ว้าวมากกันเพื่อน มีคันเดียวเลย ใครจะเอาไปใช้ ซื้อสดไม่มี VAT จัดไฟแนนซ์ได้ ดูเลขไมล์156,485 กิโลเมตรที่ใช้ไปเพื่อนเอ๋ย มาเอาไปใช้น็อตไม่เคยแกะ เดิมหมด นี่สี่ประตูตัวเตี้ยราคาสวยๆเลย 429 429,000 สภาพนี้เพื่อน มาเอาไปใช้เลยครับ คุ้ม คุ้มแน่นอน นี่แท็กซี่สวยๆ มาดูด้านหลังเป็นทรงแครี่บอยหัวเก๋งนะ ทรงหัวเก๋งก็คือนี่แหละครับ มันไม่ต้านลม วิ่งเร็วๆได้เลยลายแม็กเลยลง liner นี่ยังไม่ได้ cleaning นะครับ รถมาถึง แล้วราคาเพิ่งออกพร้อมกับตัวเจ้าตัว MU-X เมื่อกี้นะฮะ นี่ โช้คอัพอะไรใช้ได้งานหมด ใช้งานได้หมดนะครับ กันชนหลังสวยๆพร้อมใช้งานนะครับ ยางอารมณ์อะไรพร้อมแน่นอน เอ๊ะ นะครับ เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำเลยนะครับ น่าซื้อมากๆ โอ้โห นี่แหละครับคือรถ หมดสัญญาเช่าก็จะได้สภาพแบบนี้เพื่อนๆ เราไม่ต้องไปสุ่มเสี่ยงอะไร เพราะรถมันออกห้างมือเดียวมาเลยนะครับ เนี่ยพอหมด ระยะเวลาในการเช่าก็เอามาขาย ไม่ต้องไปซื้อผ่านลานประมูลอ่ะ ปี 20 นะครับ ดูเอกสารเพื่อนเนี่ยปี 20 เครื่อง 2.4 150 ม้านะ สวยๆแบบนี้ครับ มาเอาไปใช้เพื่อน ผมมีหน้าที่นำเสนอแล้วก็ ตอบสนอง ความต้องการของเพื่อนๆว่าชอบไหม ผมบอกเลยว่าน่าใช้ ใครที่หาราคารถที่ไม่ถึง 500,000 หรือสวยๆแบบนี้นะ คันนี้ผมแนะนำเลย4ประตูตัวเตี้ย ตัว 2.4 Entry Z Edition ปี 20 ไมล์ 154,000 กว่ากิโลตามที่ผมบอก ราคานั้นอีกทีหนึ่ง 429,000 บาท 429,000 บาท ไม่มีแวตสักสลึงหนึ่งนะครับ ถ้าซื้อสด ซื้อไฟแนนซ์ก็ใช้ได้เหมือนกันก็คือในส่วนของไฟแนนซ์เราก็มีบริการทั่วประเทศเช่นกันนะครับ ถ้าซื้อสดก็จะมีส่วนต่างค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมคือค่าโอน 5,000 บาทนะครับ โอเค คันนี้ใครสนใจทักหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนามาได้เลย ใครอยากได้รูปเพิ่มเติมทัก ID Line ซึ่งอยู่ใต้คลิปวิดีโอชิ้นนี้ เช่นกัน โอเคสำหรับคลิปนี้ไปแล้วเพื่อนสวัสดีครับ